สวัสดีครับ ผมหมาพัทยาครับ ตอนนี้เราได้มาถึงพัทยากันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังเล่นทรายกันอยู่
ไปนั่น
เราจะมาดูทางขวามือของเรามีทะเล
ถ่ายถ่ายแล้ว
นี่สวยมากครับผม เดี๋ยวทางคุณหมาครับจะส่งต่อให้ทางคุณพิติ๊กนะครับ ผม คุณคุณคุณพิติ๊กครับรับด้วยครับ คุณพิติ๊กตอนนี้กำลังแชทอยู่ครับไม่สนใจครับผม
มี 3G อยู่เว้ยเพราะว่าสัญญาณ
พี่แบตมันมันมันชี้สอนนี่คือแบตโลเหรอ
ไหน
มันเป็นไฟฟ้าลงชี้ลงไง
แปดแปด
เอาแฟดเหรอ
เพราะมันมันอยู่ในร่มมันวิ่งแปด
เอาถ่ายรูปกันหน่อยแล้ว
เพราะว่าผมมันสว่าง 3G แม่งโอ้
เก่งมันนอนข้างหมาดิ
จะนอนทำไมนะครับ ข้างหมา
ยิ้มด้วย เอ้าหนึ่งสอง
จะถ่ายทำไมครับเนี่ย
คุณเอกลักษณ์ขอดิ
อืม
มาหนึ่งสองสาม
ตอนนี้บรรยากาศนะครับ เรากำลังถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันอยู่
โจ
ทีมงาน Navigator วันนี้มากันถึงหาดจอมเทียน
เก่งฮะ
วันนี้นางแบบเขาวันนี้เขามาเขา act ถ่ายรูปอย่างเดียวครับเขาไม่สนใจอะไรครับผม
เด็กใครวะ
โอ้โห ทั้งทั้งบีบีทั้งไอโฟนเลยจะรวยไปไหน
ทางทางซ้ายบีบีขวาไอโฟนครับผมตอนนี้ครบมากครบเครื่องจริงๆเลย
จะรวยไปไหน
ดูอะไรคุณเก่งถ่ายให้ผมบ้างเลยครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
กดถ่ายบ้างครับ
คุณเก่งครับ แบตเตอรี่ใกล้หมด
มันหมดแล้วล่ะครับ มันไม่ใกล้หมดนะฮะ
ซ้ายมา
คุณเก่งครับกดถ่ายให้ให้ให้คุณเบนนะครับผม
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
วิบิกินี่สีขาว